สิ้นเดือนส่งใบลานะ
สามสิบ
ส่งส่งใบลานะ
วันจันทร์
ส่งใบลา ไม่ถ้า
โอ้ยวันอังคาร สามสิบวันอังคาร อาทิตย์ยี่สิบแปด
วันหยุดวันวันอาทิตย์
เหรอวันอาทิตย์เหรอ
วันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานเที่ยงวันกูมาได้อีกอ่ะ
ต้องไปแล้วค่ะต้องไปแล้วค่ะ
ไปแล้วนะ รวมไปเลยรวมทีเดียวรวมทีเดียวโอเคนะ เอารวมรวมกันรวม
ใช่วิ่งมาเลย
ร้องเพลงช่วยร้องเพลง
และมาเช็คชื่ออย่างเดียวพอ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
โอเคจบ thank you
Happy
ขอบคุณครับถ่ายรูปเอา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเอารูป
เอารูปหมู่ค่ะรูปหมู่ค่ะหมู่ค่ะหมู่รูปหมู่ลูกรูปหมู่
เอาเอาเอา Happy birthday to you Happy birthday to you ถ่ายรูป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 รวมก่อนรูปนึง
ยืนเลยค่ะยืนเลยยืนเลยจ้า
ต้องถีบอยู่แล้วทำไมวะ ดีดูสุดๆแล้ว
เฮ้ยถ่ายกางเกงขาสั้นให้หน่อย
มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ขาอ่อน
อ๋อนี่โอ้สวยจังเลย
เฮ้ยเอ็งอย่ามา
บูลลี่อีกแล้ว
ไอเบลมันก็ฝากเลย
เดี๋ยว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 
ตอนไหนใช่ไหม
พี่กิ๊ฟไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปอ่ะกระบะสีดำกดจิ๊บจิ๊บดูเอามาอีกแล้วคิวมาเออมา
คนกับไอ้หลีไอ้ไม่ใช่หลีใครได้
อ่าเอามาเลย
ได้เป็นคลิปได้ได้เอาคลิป
ไม่ไปก่อนเหรอคุณกิ๊ฟไม่หนักเหรออ่าแล้วแต่คุณ
อ่าได้
เอามา
ไปแพท
เอามา
แพทไปแพทไปเดี๋ยวพี่ต่อหลังแพทเอง ไม่แพทเข้าไป
เลย
ไม่เป็นไรพี่ถ่ายเองพี่จะเอาคลิปพี่หน่อยลูก
เอาถ่ายพี่ก็หน่อยเร็ว
เอาเดี๋ยวแพทเข้าไป
ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวฉันต่อแก
โอเค
พี่บอยไปละครนะคะ
โอ้
โอ้น้องพี่
ตรงนี้
โอ้ thank you นะอ่าถือดีเดี๋ยวหล่นอะไรอ่ะโอ้ไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปใส่เอง
โอ้โห น่ารักอ่ะ
โหล้มง่ายอ่ะ โอเค อ่า อ่า โอเคได้ โอเคอ่ะงั้นหนึ่งหนูถืออันนี้ก่อนเอาอีกคนไม่รู้
เฮ้ย
เจอกันนะ ทำไมอ่ะ เอามาเร็วเรารถถอย
ไม่มีค่ะ โอเคค่ะ
เอาไปทำก่อนให้ให้เวลาทำ เอ้ยอันนี้อันนี้ข้าถือเองเดี๋ยวมันเป็นหมดครับ เจอกันนะ thank you thank you ถ่ายยังเนี่ย
หล่อจังเลยวันนี้
เจอกันเจอกัน ให้มันหายไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวพี่
ได้แล้ว
มันบอกพักเซลอย
โอเค
ยังไม่เขิน
เจอกัน สวัสดีครับ
โตแล้วเริ่มเขิน
ครับพี่ต่อบ๊ายบายครับ Happy birthday ความจริงแล้วผมอยากจะให้มันตะลุยแฟนที่ขับ ก็จะให้ตะลุย เจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับตะลุยไม่ไปหรอ
Happy birthday นะ
สามคิวนี้แบบนั่นน่ะ
บ๊ายบาย Happy birthday บ๊ายบายพี่บอย
เจอกันเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย thank you thank you thank you
เธอกางเกงขอสั้นกว่านี้หน่อยเราชอบ
คิวนะเดี๋ยวจะถ่าย เออ thank you เออ thank you อะไรอีกส่งมา โอ้มเหลืออะไรให้ระวังวะถามจริง เอาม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 าทีละคนมาเลยไปถ่ายละครด้วยกัน